สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy19 tarot คลิปนี้เป็นความรักของคนที่มีปัญหามีประเด็นชาวราศีพฤษภนะคะ ใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นข้ามคลิปนี้ไปได้เลยค่ะ ไม่เหมาะกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีเดี๋ยวไปหวาดระแวงกันเนาะ ชาวราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาถึง 14 มิถุนา ช่องนี้แบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ คุณสะดวกดูแบบตะวันตก ลัคนาราศีจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์สามารถดูได้หมดเลย เลือกที่ตรงกับคุณ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้น พลังงานสลับกันได้ตลอดเวลานะคะ ก็มีช่วงหนึ่งที่พลอยหายไปเนาะ ก็ขออภัยด้วย ช่วงที่หายไปก็คือคุณแม่ป่วยนะคะ ก็รับคุณแม่มาดูแล ต้องคอยพาไปหาหมอ แล้วก็ต้องทำอะไรหลายๆอย่างนะ ก็ไม่มีเวลาทำคลิปเลย แต่ก็ยังรับดูดวงส่วนตัว แล้วก็รับสอนอ่านไพ่อยู่ตลอดเวลาค่ะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ ดูให้2ดวง ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ดูให้2ดวงก็คือดวงคุณกับคู่กรณี จะเป็นคนคบคนคุยคู่สามีภรรยาดูได้หมดเลยนะคะ ก็2ดวงในเวลา 30 นาที 500 บาท แอดไลน์มาได้เลยค่ะนะคะแล้วใครอยากเรียนอ่านไพ่นะคะพลอยก็รับสอนอ่านไพ่อยู่ด้วยนะคะ ก็สอนตัวต่อตัวค่ะนะคะไม่ต้องเดินทางมาสอนแบบวิดีโอคอลคุยกันเนาะคุยกัน2คนเรานะคะก็แอดไลน์มาได้เลยค่ะ เรื่องราวตรงนี้อย่างที่บอกเป็นแค่ดวงโดยรวม อย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูเป็นแค่ guideline ให้กับชีวิตเท่านั้นดีรับไปไม่ดีปล่อยผ่านค่ะ มาเริ่มกันเลยรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะฮะ ก็ขอบคุณหลายๆคนที่แอดไลน์มานะคะถามหาคลิปนะคะก็ไม่ว่างจริงๆนี้ก็เริ่มมาทำให้แล้วนะคะก็ขออภัยกับการหายไปด้วย มาดูกันค่ะนะมาดูกันรูปแบบความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของคุณถูกแบ่งออกไป ลดน้อยถอยหลังลงนะยังมีความรู้สึกมีความรักให้ แต่ว่าอาจจะทำน้อยลง อาจจะเอาเวลาไปทำอย่างอื่น หรือเอาเวลาไปให้คนอื่น เอาความรู้สึกไปให้คนอื่น แต่ยังมีคำว่าครอบครัวอยู่ ยังมีความรู้สึกเชื่อมโยงกันอยู่ อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน อาจจะมีการเงินที่ต้อง support กัน หรือบางคู่บางคนไปเกี่ยวข้องกับคนที่ มีครอบครัวอยู่แล้วด้วยนะคะความรักที่ได้มามันเลยรู้สึกว่าถูกแบ่งมาเนาะ ช่วงเวลาของความเงียบค่ะ มีชาวราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะไพ่ The Hermit ชาวราศีกันนะคะหรือเป็นไพ่ของคนที่ลักษณะของความเงียบเงียบใส่กัน หรือต่างคนต่างอยู่ แล้วก็อาจจะเงียบเพื่อวิเคราะห์ปัญหาอาจจะเงียบ ด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจนะคะแล้วก็ไพ่ The Hermit มันเป็นความที่แบบ มี safe zone เนาะ รู้สึกว่าตัวเองกำลังเจอปัญหาก็กลับมาอยู่ใน safe zone เนี่ยกลับมาอยู่ในความรู้สึกของ ตัวเองแล้วก็ไพ่บอกว่าคุณคาดหวังถึงความสัมพันธ์น่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ มันอาจจะเคยดูมั่นคงมีเป็นซื้อบ้านซื้อรถทำอะไรร่วมกันหรือว่ามีความฝันว่าเอ้ยเราจะใช้ชีวิตร่วมกันในอนาคตแต่วันนี้ไพ่มันบอกว่าโอ้โห The Hermit กับไพ่พระขึ้นมามันมีความ นิ่งใส่กันเยอะมากๆถ้าคุณเป็น The Hermit นะโอ้ชาวราศีพฤษภตัวคุณเองขึ้นมาเลยนะเป็นตัวของคุณเองเนาะไพ่พระขึ้นมาก็ มันเหมือน ความรู้สึกว่าบางทีก็อยากปลงบางทีก็อยากตัดนะคะเขาอาจจะเป็นเหมือนไพ่ The Hermit ที่เงียบแล้วก็หันหลังให้เราเราก็เงียบเพื่อคอยมองว่าสถานการณ์ของความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นกว่านี้ไหมจะจนแล้วจนรอดจนคุณเริ่มรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรตัดพ้อหรือเสียใจกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มันถูกลดลงบางครั้งคุณอาจไม่รู้ตัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปจนวันนี้คุณก็เริ่มรู้สึกว่า ปงเหนื่อยเหนื่อยเบื่อเบื่อปล่อยผ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเฉยกับมันได้นะแต่ว่าเฉยในแบบที่ยังเสียใจยังทุกข์ใจอยู่ในความรู้สึกของเรามาดูรูปแบบ มาดูพลังงานของคุณ5ใบเขา5ใบค่ะ พลังงานของคุณ5ใบแล้วก็เขา5ใบนะฮะ ตัวตนคุณได้ The Chariot ไพ่ของ ชาวราศีกรกฎนะคะหรือว่าคนที่ทำงานด้านการเดินทางนะไปโน่นมานี่บ่อยๆนะคะไปโน่นมานี่บ่อยๆเป็นชาวต่างชาติด้วยนิสัยของไพ่นี้อาจจะเป็นคนที่แบบกำลังมีความการวางแผนที่จะเอาชนะกับเรื่องบางเรื่องบางทีไม่ได้ชนะเขาหรอกค่ะบางทีก็อยากชนะกับตัวเองเนาะไพ่ The Star ชาวราศีกุมนะฮะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับยูทูบเบอร์ นักร้องนักแสดงงานออนไลน์ต่างๆเป็นคนที่ ชีวิตอาจจะ คนที่เป็นคนของสังคมนะคนของสังคม คนของ คนที่คนอื่นเห็นชีวิตอะค่ะ The Star เนาะจิตใต้สำนึกเป็น10ดาบนะคะ แล้วก็8ดาบโอ้โห แนวโน้มเป็น1เหรียญค่ะ เนาะมาดูเขาบ้างค่ะขอพลังงานเขา5ใบค่ะ พลังงานเขาเป็นคิงถือดาบนะคะธาตุไฟ ไม่ใช่ <laughs> ธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมนะคะธาตุลมขออภัยกับการพูดผิดบ้างนะคะเพราะว่าตอนนี้ตีสี่นิดๆเองนะคะก็ตื่นมาเพื่อจะทำคลิปเลยค่ะนะคะอดนอนนิดนึงนะก็ช่วงนี้ก็นอนไม่ค่อยพอค่ะอาจจะมีพูดผิดบ้างขออภัยเนาะ5เหรียญ9ไม้เท้าค่ะ The Hangman แล้วก็ The Magician ค่ะโหเนี่ย The Magician ราศีกันหรือคนเกิดวันพุธเนาะก็มีราศีพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะหรือเป็นใครก็ได้นะอย่าไปซีเรียสไพ่เป็นพลังงานขึ้นมาก็บอกตามพลังงานของไพ่เนาะนะคะไพ่อย่างที่บอกค่ะตัวคุณได้ The Chariot ช่วง 1-15 พฤษภานี้คุณจะมีความแข็งแกร่งในตัวเองการที่มองปัญหาแล้วก็พยายามเขาเรียกว่าอะไรพยายามจะชนะกับปัญหาวางแผนทำอะไร ให้ดูรอบคอบขึ้นเนี่ยแล้วก็ อาจจะไปเด่นในเรื่องของการไม่อยู่กับที่อาจจะไปแบบ ไปโน่นมานี่นะอาจจะยุ่งนิดนึงในช่วงนี้นะพลังงานของคุณแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เลยคุณจะมองว่าคุณต้องแข็งแกร่งขึ้น จะทำอะไรต้องมีรูปแบบมีแผนนะคะแล้วก็ ไม่อ่อนง่ายๆเดือนนี้นะคะเพราะว่าความคิดของคุณเป็นเดอะสตาร์คุณต้องการฟื้นฟูความเป็นตัวเองกลับมา คุณต้องการ การปรับทุกอย่างให้ เหมือนคนที่เขาเรียกว่าอะไร รู้ความรู้สึกอย่างรู้ทันความรู้สึกทันการกระทำของตัวเองนะฮะไพ่บอกว่าคุณจะปรับตัวเองให้ค่อยๆดีขึ้นเพราะว่าจิตใต้สำนึกคุณยังบอกตัวเองว่า กับเรื่องนี้คุณเศร้ามากๆการถูกทำข้างหลังการถูก ทำให้เจ็บซ้ำๆนะมันฝังใจคุณอยู่วันนี้คุณเลยแบบเหมือนจะฮึดสู้อ่ะมันบอกตัวเองนะทั้งที่รู้เหมือนเราแบบนอนแบบมีเสียบอยู่10อันที่หลังอ่ะเราจะลุกให้ไหวเราจะต้องสู้ให้ไหวเราจะค่อยๆปรับตัวเองขึ้นมาแล้วในอดีตของคุณก็เจอ8ดาบด้วยคือคนที่ทุกข์ด้วยการเอาอะไรมามัดตัวเองเช่น รักเขามากเกินไปปล่อยวางไม่ได้นะไพ่เนี้ยมันแปลว่าการที่คนอื่นไม่ได้ทำอะไรคุณมากหรอกแต่คุณเอามันมามัดกับตัวเองว่าคาดหวังหรือว่า มองไว้ว่าเอ้ยมันดีอย่างเงี้ยมันเคยดีแบบเนี้ยแล้วเราก็รู้สึกดีกับมันจนวันหนึ่งมันเกิดปัญหาที่มันไม่เป็นแบบเดิมคุณก็เลยรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันควรมีอ่ะแล้วมันไม่มีมันทุกข์อะค่ะมันก็เลยเอามาผูกมัดตัวเองวันนี้แนวโน้มของคุณเป็น1เหรียญนะคะขอขยาย1เหรียญให้กับคุณเนี่ยชาวราศีพฤษภนะพลังงานสลับกันได้นะคะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นเนาะดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ3เหรียญค่ะนะ3เหรียญ ช่วงเวลาที่คุณนะจะมีการพูดคุยนะ เคลียร์ให้ชัดนะตกลงกันเป็นลายลักษณ์อักษรตกลงเป็นคำพูดคำสัญญาคุณมีเกณฑ์การทำสัญญาอาจจะเป็นการสัญญาด้วยเรื่องของเงินการสัญญาด้วยเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไร พูดให้ชัดเจนนะคะนะมันเหมือนเป็นการที่ต้องตกลงพูดคุยหันหน้ามาเคลียร์กันอาจจะเป็นการเคลียร์ในระดับ3คนหรือว่าเคลียร์ด้วยเรื่องของเรา3คนหรือว่าเคลียร์ด้วยเรื่องของปัญหาที่กำลังเจออยู่นะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พูดได้เคลียร์ได้จัดการชีวิตในช่วง 1-15 นี้นะคะก็อาจจะเกิดช้าหรือเกิดเร็วกว่านิดหน่อยนะคะก็เป็นไปได้เนาะแล้วทีเนี้ยไพ่บอกว่า มันคุยกันด้วยเรื่องของทรัพย์สินหรือเงินด้วยนะคะทีนี้มาดูเขาค่ะนะคะ และ1เหรียญนะคะเดี๋ยวนะ1เหรียญยังแปลว่าการเริ่มต้นเนาะ1ฉะนั้นอาจจะคุยกันในเรื่องของการเริ่มต้น นะตกลงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะคุยกับใครเนาะยังไม่ได้บอกว่าคุยกับใครมันเป็นแนวโน้มของคุณเนี่ยที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันอีกทีว่าคุณกับเขาจะเป็นยังไงเนาะแต่เขาเนี่ยพลังงานของเขาเป็นคิงถือดาบโอ้โหอีโก้มากๆค่ะนะคุณเด่นในเรื่องของความพยายามพยุงตัวเองเข้มแข็งแต่เขาสร้างกำแพงขึ้นมาเพิกเฉยเย็นชานะฮะคนคนนี้นะรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรเดีย เอาแต่ความรู้สึกตัวเองเป็นที่ตั้งนะคะใจแข็งนิ่งแล้วก็เย็นชามากๆเลยนะตอนนี้ตัวตนเขาเป็นอย่างนั้นคนที่เหมือนระแวงปิดกั้นนะอาจจะมีความผิดอะไรแล้วก็ มีความผิดทำอะไรไว้ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองต้องอุ๊ยขออภัยค่ะ <laughs> ชนกล้องนะ เหมือนตัวเองทำอะไรไว้ก็เลยสร้างกำแพงเพื่อทำเป็นเฉยเพื่อให้แบบทุกอย่างมันผ่านไปโดยที่ตัวเองไม่ต้องกระทบกระทั่งหรือต้องกระทบกระเทือนอะไรนะคะทำเป็นแบบขรึมทำเป็นแบบนิ่งเพื่อให้ทุกอย่างมันแบบ ไปโดยที่เขาไม่ต้องจัดการอะไรนะทำเป็นเฉยเพราะว่าจริงๆความคิดของเขานะถ้าเขามีความสัมพันธ์กับใครหรือเรื่องอะไรตอนนี้เอาเรื่องความสัมพันธ์ก่อนเขารู้สึกว่าเขาเองก็ทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะคะเขาเหมือนทำอะไรลดลงนะคะลดลงแล้วมันมีความเย็นชาความห่างเหินอยู่ในความคิดของเขาเนี่ยความเย็นชาความห่างเหินเนี่ยแล้วก็ความอบอุ่นความใส่ใจลดน้อยถอยหลังลงเขารู้ตัวเนี่ยฮะแล้วถ้ามองเป็นการเงินตัวเขาเป็นคิงดาบแล้วก็5เหรียญมันแปลว่าการเขาเองก็มีการที่ต้องแบบทำหน้าที่สภาพคล่องทางการเงินหรืออะไรที่เขากำลัง เจออยู่ตอนนี้มันก็เป็นปัญหาเนาะเพราะตัวเขาเป็นคิงดาบดาบก็คือช่วงนี้นะคะดาบคือปัญหาอุปสรรคฉะนั้นช่วงนี้เขาก็ค่อนข้างเจอกับปัญหาอุปสรรคอยู่แล้วจิตใต้สำนึกเขาบอกว่ามันเหมือนคนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะค่ะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งที่จะแบบต้องทำนู่นทำนี่อยากอยู่เฉยๆอยากอยู่นิ่งๆนะคะเก้าไม้แปลว่า ทุกอย่างปล่อยให้เป็นแบบเดิมจิตใต้สำนึกคือเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นไม่ได้ทิ้งก็ไม่ได้ทิ้งแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเพราะว่า เพราะว่าจะปล่อยให้ทุกอย่างมันดำเนินต่อไปในรูปแบบของมันเขาไม่ได้อยากจะขยับหรือเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วก็ไพ่บอกว่าเนี่ยอดีตของเขาเนี่ยเขารู้ทุกอย่างเลยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเขารู้ว่าคุณต้องการอะไรเขารู้ว่าคนรอบข้างของเขาต้องการอะไรจากเขาหรือเขาควรทำอะไรแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำยังทำอะไรไม่ได้ในอดีตคือไม่ทำปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปนะคะแต่แนวโน้มวันนี้ แนวโน้มที่เกิดขึ้นตอนเนี้ย ไพ่ The Magician เกิดขึ้น เขากำลังมีความคิดถึงการ ทำอะไรใหม่ๆนะคะเขาค่อนข้างเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมั่นใจในรูปร่างหน้าตามั่นใจในคำพูดคือเขาฉลาดอะค่ะเขาเป็นคนที่แบบถ้าทำทำได้นะนะคะทำทำได้นะคะแล้วอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะมีเสน่ห์มากๆทำอะไรก็ ถึงจะอาจจะไม่ได้หน้าตาดีแต่ก็มีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบ นะมีการชักจูง ชักพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ดีนะฉะนั้นเดือนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะแบบ ทำอะไรที่แบบเอ้ยเปลี่ยนแปลงอะค่ะมีการทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่เขาคิดว่าเขาควรทำละตอนเนี้ยเขาควรทำในอดีตเขาไม่ทำนะเนาะเขาจะเป็นเหมือนคนที่แบบ พยายามจะแก้ไขพยายามจะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่มันเป็นอยู่นะไพ่บอกว่า The Magician นะไพ่ของการเปลี่ยนแปลงที่แบบ เฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะเขามีวิธีของเขานะคะมาดูกันว่า สิ่งที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเกี่ยวข้องกับคุณไหมนะชาวราศีพฤษภดูความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาก่อนนะคะขอดูความรู้สึกนึกคิดของคุณที่มีต่อเขาค่ะชาวราศีพฤษภ คิงถือถ้วยนะคะคุณรู้สึกได้ว่าเขายังไม่ปล่อยคุณไปหรอกนะคะเขายังมีความรู้สึกที่จริงๆคุณหลุดจากเขาไม่ได้ก็เพราะว่าคุณยังรู้สึกว่าเขาก็ยังรู้สึกกับคุณเนี่ยความรักที่มันเหมือนกับรู้สึกว่าเขายังมีเยื่อใยเราก็ยังมีเยื่อใยมันก็เลยตัดกันไม่ขาดฉะนั้นคุณยังรู้สึกอยู่ว่าเขามีความรู้สึกให้คุณคุณก็เลยไปจากเขาไม่ได้เนี่ยแต่ว่ามันกลายเป็นว่า พอคุณรู้สึกคุณคิดคุณก็ยังอยากจะมองว่าอนาคตมันยังอยากไปร่วมกันอยากแก้ไขนะอยากแก้ไขอยากจะให้ความสัมพันธ์มันไปในทิศทางที่ดีเพราะคุณรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่มีให้เขามันมีค่าแล้วก็คุณให้เขามาในระดับหนึ่งแล้วมันมาได้แบบครึ่งทางแล้วหรืออยากจะพัฒนามันต่อไปแล้วมันก็มีไพ่เดทขึ้นมาวันนี้บางทีคุณรู้สึกว่ามันยังรักคุณยังรักอะแต่ว่า เดทอะมันคือการเปลี่ยนแปลงไปแล้วอะมันอาจจะแบบ บางครั้งคุณรู้สึกว่า มันต้องจบหรือเปล่านะคะมันต้องจบหรือเปล่าทั้งที่ยังรักอยู่นะคะยังรักอยู่ขอขยายเดฟนะคะเพราะว่าบางครั้งแปลว่าคุณยังรักนะแต่มันเหมือนเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันอาจเปลี่ยนแปลงด้วยการเขามีคนอื่นเข้ามา หรือความสัมพันธ์มัน ไม่ชัดเจนอะคุณแบบ อยากได้การเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ก็ต้องจบไปเลยถ้ามันไม่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลิกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าแบบมันเหมือนกับสามถ้วยอะ อย่ามาแค่แบบทำให้รู้สึกดีอะแล้วหรือสามถ้วยมันแปลว่าสามเศร้าได้ด้วยนะฉะนั้นอย่าทำแบบความสัมพันธ์ที่ อย่างเงี้ยถ้าไม่ดีอะคุณก็อยากบอกว่าเลิกไปเหอะอะไรเงี้ยค่ะอยากจบตรงนี้นะคะ ทั้งที่รู้ว่าความรู้สึกของคุณเนี่ยยังมีให้เขามากๆแต่เขากับ ทำให้มันไม่ชัดเจนอะทำให้บางทีเขาก็เย็นชากับคุณจนวันนี้คุณแบบไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันเป็นไปยังไงแล้วนะคะมาดูกันนะคะเขาล่ะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะขอดูความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณนะคะ7ถ้วยค่ะ7ถ้วย8เหรียญ แล้วก็ The Hermit นะคะขอห่างก่อนเขาอยากอยู่เงียบๆของเขาคนเดียวทุกอย่างที่เขาก็7ถ้วยอ่ะเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องตัดสินยังไงเขาก็ไม่รู้ว่าจะสานสัมพันธ์ยังไงไปต่อนะคะเขาเป็นคนที่ เขาก็คิดว่าเขาทำได้แค่นี้ทำ8เหรียญมันคือคนที่ทำมาเขาก็คิดว่าเขาทำมาตลอดแล้วก็ทำเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในจริงๆอ่ะ เมื่อก่อนเขาอาจจะดีกว่านี้ไงเขาอาจจะดีทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าเขาทำแบบนี้ตลอดคุณก็ไม่ได้รู้สึกอินไปกับเขาเนาะทีเนี้ยวันนี้เขาบอกว่า เขาแบบเหมือนมีพื้นที่อ่ะ The Hermit มาอีกแล้วเนาะนะฮะมาอีกแล้วนะฮะมันกลายเป็นว่า เขาอยากอยู่เงียบๆมากกว่าระหว่างคุณกับเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำยังไงนะขอขยาย8เหรียญเลยค่ะ เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะเขาก็ไม่ได้หายไปไหนเขาก็ยังคงมีคุณนะแต่ว่าบางทีมันเป็นการที่แบบรู้สึกว่าไม่รู้จะตามใจยังไงหรือจะทำอะไรค่ะคือเป็นคนที่แบบ จริงๆเขามีคนเป็นคนมีโลกส่วนตัวถ้าคุณยุ่งเหมือน The Hermit เนี่ยมันเป็นราศีกันนะเนาะถ้าคุณไปอยู่เกี่ยวข้องกับไพ่ The Hermit มันแปลว่า คนคนนี้เขามีพื้นที่ของเขาเองนะคะเขามีความคิดของเขาเองเขาอยากทำอะไรหรืออะไรเงี้ยค่อนข้างเงียบค่อนข้างแบบความเคลื่อนไหวของเขาไม่ได้อยากให้ใครรู้ไม่ได้อยากทำอะไรที่แบบ ถ้าไม่อยากทำคือไม่ทำอารมณ์ประมาณนี้มากกว่านะคะก็ช่วงนี้เขาก็รู้สึกว่าห่างกันนิดนึงนะคะขออยู่เงียบๆนะระหว่างคุณกับเขา The Hermit นะคะThe Hermit เขาอยู่เงียบๆนิดนึงนะบางทีมันก็เป็นการที่ไม่อยากเถียงไม่อยากทะเลาะไม่อยากโต้ตอบอะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยค่ะไม่อยากตอบคำถามนะคะอ่ะนะคะมาดูกันแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยประจำวันที่1ถึง15พฤษภาคม2566เป็นยังไงกันบ้างนะคะขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำวันที่ 1-15 พฤษภาค่ะ 5ถ้วย คิงถือเหรียญ 9ไม้เท้า คิงถือไม้ The Moon โอ้โหความสัมพันธ์เนาะการเชื่อมโยงยังคงมีแต่ว่าน้อยมากๆค่ะ คุณกับเขาเนี่ยคุณอาจจะแบบเฉยมากขึ้นเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความชัดเจนค่ะเนี่ยเขาก็ไม่ให้ความชัดเจนการพูดคุยนี่มีแต่เหมือนควันดำอะ มลพิษนะคะ toxic ไปหมดเลยเนี่ยเขาก็ยังคงทำแบบเดิมค่ะไม่มีการขยับคุณก็เริ่มหันหลังนะเป็นการหันหลังให้กันเดือนนี้นะชาวราศีพฤษภ ไม่มีไพ่ของการก้าวเดินไม่มีไพ่ของการขยับทำอะไรเลยนะภาวะของความแบบ เงียบนะเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะค่ะเย็นชาแล้วก็เงียบนะคะขอขยายเขาเนี่ยค่ะที่เป็น The Moon นะคะ นะคะ เขามองคุณเปลี่ยนไปนะคะเขามองว่าคุณเปลี่ยนไปด้วยนะเดือนนี้ค่ะคุณอาจจะแบบพยายามเริ่มอะไรให้เขาเห็นนะเพราะว่าไพ่หนึ่งเหรียญมันเกิดขึ้นที่ตัวแนวโน้มของคุณนะคุณเหมือนจะเฉยกับเขาได้นะพอคุณเฉยเขาจะเริ่มกังวลค่ะนะคะไพ่บอกว่าคุณจะเฉยมากๆคุณจะนิ่งมากๆพวกคุณอาจจะเชื่อมโยงกันด้วยเรื่องของธุรกิจหรือการเงินหรือการสื่อสารด้วยเรื่องของงานนะคะเงินงานอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นความเงียบที่อึมครึมมากๆนะคะคุณก็รู้สึกผิดหวังเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ทำแบบนี้มาตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ไม่ได้คิดจะแก้ไขนะ The Moon นะคะแล้วคุณก็เลยแบบไม่โฟกัสที่เขาคุณก็พยายามนิ่งแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองคือความนิ่งเกิดขึ้นในเรื่องราวของพวกคุณเนี่ยยิ่งมีคิงถือเหรียญคิงถือไม้แล้วก็ The Moon เนี่ยเข้ามาด้วยมันก็คือความแบบไม่มีการขยับทำอะไรเลยนะคะรู้สึกแต่ว่าเครียดนะคะต่างคนต่างเครียดค่ะแล้วเขาก็เริ่มกังวลนะว่าคุณจะเอายังไงต่อไปฉะนั้นเดือนนี้คือนิ่งของนิ่งมากๆนะคะก็คือแบบโอ้โหวัดใจกันนะคะวัดใจกันนะว่าใครในต้นเดือนนี้ก็คือจะนิ่งอาจจะนิ่งมาก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะพูดคุยก็นิดนึงตอบแล้วก็หยุดนะคะบางทีก็ไม่ตอบเลยก็ได้นะคะ มาดูกันนะรายมาแบบอ่านแล้วไม่ตอบหรือบางทีไม่อ่านเลยอารมณ์ประมาณอย่างนี้นะคะความนิ่งของพวกคุณนะ เขาก็จะกังวลค่ะนะเขาก็จะกังวลว่าเอ๊ะคุณเป็นอะไรรอบนี้คุณแปลกไปคุณจะตัดเขาจริงๆแล้วหรออะไรเงี้ยค่ะเนาะเขาก็จะเริ่มมีความแบบ คิดมากกังวลอยู่ในระดับหนึ่ง ไม่ใช่ระดับเล็กนะ The Moon เป็นไพ่ major ก็ระดับเยอะอยู่ค่ะอ่ะมาดูค่ะมาดู ไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณเนี่ย9เหรียญช่วงนี้ต้องอยู่คนเดียวนะคะโอ้ The Chariot ก็ตัวคุณก็มานะพลังงานที่เปิดมาใบแรกเขาบอกว่า อยู่คนเดียวนะแล้วก็ปล่อยตัวเองให้หลุดออกจาก8ดาบซะ8ดาบมันมัดคุณมานานมากแล้ว8ดาบมาหมดเลยนะทั้ง The Chariot นะ The Chariot เป็นแนวโน้มตัวตนคุณเดือนพฤษภาคมแล้วก็8ดาบเป็นอดีตที่ผ่านมาก็คืออย่างที่บอกว่าคุณเอาทุกอย่างมาผูกมัดมันเคยดีแล้ววันนี้ก็เคยชินกับเขาเคยทำดีแล้วก็ ปล่อยไม่ได้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าใบแรกขึ้นมาคือ9เหรียญช่วงนี้คุณต้องอยู่คนเดียวให้ได้อยู่กับความแข็งแกร่งตัวเองให้ได้เนาะยิ่งอยู่ตัวเองมากเท่าไหร่คุณจะหาวิธีแล้วก็เริ่มมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยแล้วก็จะโฟกัสที่ตัวเองแต่งตัวให้สวยให้หล่อนะคะให้สวยให้หล่อให้ดูแบบ ไม่ทุกข์ไม่ตรมใจไม่ตรอมใจอะไรเงี้ยค่ะก็คือออกมาสู่โลกภายนอกบ้างนะใช้ชีวิตแบบแล้วก็เขาบอกว่า The Chariot อ่ะคุณก็แบบ ทำตัวให้เข้มแข็งนะคะทำตัวให้เข้มแข็งอย่าอ่อนทำอะไรคิดให้รอบคอบค่ะอย่าเอาความทุกข์มามัดตัวเองนะการมัดตัวเองก็คือการที่คุณแบบ ไปคาดหวังกับมันมากเกินไปนะฉะนั้นไพ่บอกว่านั่นแหละปล่อยมันออกไปนะไม่มีใครทำให้คุณทุกข์เท่าตัวคุณได้เช่นไพ่ใบนี้นะคะเห็นไหมนะคะถูกมัดตามัดแขน มัดตัวไว้เนาะแต่จริงๆมันไม่ได้แน่นนะคะเพราะว่าคุณมัดตัวเองต่างหากนะฮะความทุกข์นี้เนาะอ่ะนะคะก็ปล่อยมันออกไปบ้างนะคะอย่างเช่นไพ่พฤษภ The Hierophant ขึ้นมาไพ่พระฉะนั้นก็ปลงค่ะนะทำใจให้สบายเนาะการนิ่งของคุณก็ส่งผลความเครียดของเขาเหมือนกันมาดูกันค่ะ ไพ่นะฮะ แนะนำโชคดีจากโชคร้าย มันคงไม่ใช่โชคดีที่แท้จริงนะคะบางทีคุณก็คิดว่าการเจอเขานะคะการเจอเขาเป็นเรื่องที่โชคดีเคยมีความสุขแต่วันนี้บางทีมันก็ทุกอย่างอะค่ะ มันมาพร้อมกันเสมอนะคะก็คือทุกข์ก็มากับสุขนะคะสุขก็มากับทุกข์ขาวก็มากับดำทุกอย่างมันมาคู่กันฉะนั้นเราไม่ยึดติดสักอย่างนะคะบางที อะไรผ่านมามันก็ผ่านไปได้นะคะมันก็อาจจะไม่ได้มันก็อาจจะเหมือนกระแสน้ำอะค่ะไหลไปไม่ไหลกลับฉะนั้นถ้าเรายังคงหวังหรือดึงพยายามดึงพยายามยื้อมันไว้มันก็ทุกข์อยู่ที่เรานะคะฉะนั้น คำเดียวก็คือการปล่อยวางนะคะคุณวันนี้คุณอาจจะยังมีโอกาสวันหน้าที่จะเจออะไรดีๆฉะนั้นถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ กางมือออกปล่อยมันไปบ้างค่ะอย่าไปกำมันไว้เนาะกำยิ่งกำยิ่งเจ็บนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามชาวราศีพฤษภนะคะก็ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เลยวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ